สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะพามาทำแกงส้มไหลบัวกุ้งแม่น้ำค่ะ จะเป็นสูตรน้ำพริกแกงใต้นะคะ โดยเป็นพริกแกงสดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวอุ๋ยจะมาสอนวิธีการทำไหลบัวของเรากันก่อนเลยนะคะ เป็นที่ทราบกันอยู่ค่ะว่าไหลบัวของเราเขาจะมีใยเยอะนะคะเวลาเพื่อนๆทำก็อย่าใช้มีดหั่นค่ะ ให้ใช้เป็นการเด็ดเอานะคะ อย่างนี้ เป็นการเด็ดเอานะคะ อย่างนี้ค่ะ เห็นนี่นะคะ เห็นใยเขาไหมคะนี่ให้เพื่อนนะคะ ใช้นิ้วของเราเลยค่ะ ม้วนอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ม้วนแบบนี้ เขาจะติดมาที่นิ้วเราเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เอาใยออกเวลาเรานำไปแกงแล้วนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่า มันจะต้องมีใยเนี่ยระยงระยางพันกันไปหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างนะคะ เพื่อลดใยของเขาลงไปอีกค่ะ แน่นอนค่ะ เวลาเราทำแล้วนะคะ เขาก็ยังพอมีใยเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างค่ะ ไม่ให้มีใยหลงเหลือนะคะ นำไหลบัวเราใส่ในน้ำเลยค่ะ และเวลาล้างนะคะ ให้เพื่อนค่ะ ใช้มือนะคะ คนเลยค่ะเพื่อนๆสังเกตดูนะ เนี่ยวิธีการที่เราเด็ดใยออกนะคะ แทบจะไม่เหลือใยเลยนะคะ สังเกตดูค่ะใยแทบจะไม่มีเลยค่ะ มีก็หลงเหลือน้อยมากเลยค่ะนี่ ทำด้วยวิธีแบบอุ่ยนะคะ เห็นไหมคะ แทบจะไม่มีใยหลงเหลือเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าเราแกงสบายใจได้ไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาเราทานแล้วมันจะยืดยาดออกมาให้เรารำคาญใจนะคะ มาค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ให้นำทุกอย่างของเรานะคะ ไปตำเลยค่ะ แต่วันนี้ค่ะ อุ๋ยจะใช้เครื่องปั่นนะคะ โดยส่วนประกอบของอุ๋ยก็จะมีกระเทียมนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หอมแดงค่ะ สิบหัวค่ะ พริกค่ะ สามารถใช้เป็นพริกขี้หนู หรือจะเป็นพริกอะไรก็ได้นะคะ ที่ให้ความเผ็ดค่ะ ใครไม่ทานเผ็ดก็สามารถลดปริมาณของพริกลงได้นะคะ ปริมาณของพริกอุ๋ยจะไม่บอกนะคะ แต่วันนี้อุ๋ยใช้อะประมาณเลยนะคะ ห้าสิบกรัมค่ะ เพราะว่าเป็นคนทานเผ็ดนะก็จะใส่ห้าสิบกรัมเลยกะปิค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะ ครึ่งช้อน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ เกลี่ยเขาแบบ ให้เต็มช้อนนะคะ แบบเต็มช้อนพอดีนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบพูนๆหน่อยก็จะบานครึ่งช้อนอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เมนูเครื่องแกงใต้ค่ะ ขมิ้นค่ะ ขมิ้นเหลืองค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขมิ้นนะคะ ปริมาณการใส่ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองปั่นดูค่ะ ถ้าสีเขาขึ้นแล้วก็แสดงว่าพอแล้วนะคะ ผมจะใส่น้ำลงไปเลยค่ะ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วเราจะปั่นกันเลย นี่นะคะ พริกแกงที่เราได้ก็จะสีประมาณนี้นะคะ สีออกจะเหลืองๆ แต่บอกเลยค่ะว่าเหลืองตามความชอบเลยค่ะ ชอบเหลืองมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้เลยนะคะ ให้เพื่อนนะคะนำหม้อขึ้นตั้งเตาเลยค่ะ ใส่น้ำค่ะ วันนี้นะคะอุ๋ยจะใช้น้ำหนึ่งลิตรค่ะ แล้วก็เทเครื่องแกงของเราลงไปเลยค่ะ แน่นอนนะคะว่าถ้าเราใช้พริกแกงที่เราปั่นเองนะคะ ก็จะมีฟองแบบนี้ ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดก่อนนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่ไหลบัวเราลงไปเลยค่ะ หลังจากที่ใส่ไหลบัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำแกงของเราร้อนค่ะ ไหลบัวของเราก็จะเริ่มสุกนะคะ ไหลบัวค่ะ เป็นผักที่สุกไม่ยากนะคะ เวลากินก็จะกรอบๆหน่อย ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ อุ๋ยจะใส่เกลือนะคะ สี่ช้อนชาค่ะ น้ำตาลค่ะ จะตัดรสนะคะ ด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณสองช้อน เห็นไหมคะ สองช้อนประมาณนี้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ด้วยน้ำปลาค่ะ สองช้อนนะคะ แล้วนี่เลยค่ะหนูจะใส่น้ำมะนาวของเรานะคะ หนูบอกเลยค่ะว่าแกงส้มใต้นะคะ ใส่น้ำมะนาวจะอร่อยกว่า ใส่น้ำมะขามเปียกนะ ในความรู้สึกของอุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ อุ๋ย อุ๋ยจะใส่ไปหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน สี่ช้อน ความเปรี้ยวแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวอุ๋ยจะรอให้น้ำมะนาวของอุ๋ยละลายก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาใส่กุ้งของเราเลยค่ะ กุ้งนะคะ เวลาเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะ อย่าต้มนานนะคะ เดี๋ยวกุ้งของเราจะไม่อร่อยค่ะ กุ้งวันนี้นะคะที่อุ๋ยใช้ก็สี่ร้อยกรัมค่ะ ส่วนไหลบัวที่อุ๋ยใช้ค่ะ ครึ่งกิโลนะคะวันนี้ เราก็แค่กดตัวกุ้งลงไปนะคะ เราก็ต้มให้สุกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากกุ้งเราสุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ แกงส้มไหลบัว กุ้งแม่น้ำของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะมีใยหลงเหลืออยู่ สำหรับเมนู แกงส้มไหลบัวกุ้งแม่น้ำของอุ๋ยก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ